Unfull ice 안녕 สวัสดีค่ะคุณลูกค้า ตอนนี้ไม่ได้อยู่ในโชว์รูมหรือว่าไลฟ์สดอะไรนะคะ จะมาเปิดกรุกระเป๋าแบรนด์ดัง TikTok IG ใดๆที่ซื้อในช่วงที่ผ่านมาค่ะทุกคนนี่มาทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ใบเลยทีเดียวอ่ะเจ็ดวันเจ็ดใบนะคะ มาเริ่มกันที่ stand oils Post Bag สี sand นะคะ ที่ซื้อน้องคนนี้มาเลือกรุ่นนี้เนี่ยก็เพราะคิดว่ามันมินิมอลมากๆนะคะ แล้วก็คิดว่าแต่งตัวได้ง่ายนะ สีก็แบบกลางๆ น่าจะคุ้มค่าคุ้มราคากับค่าตัวน้องนะคะ อันนี้ได้มาแบบในแอปส้มเนาะ ได้โค้ดต่างๆลดมาเหลือ สองพัน แบบ สองพันห้าร้อย อะไรอย่างงี้ แล้วก็นี่พอห้อยตุ๊กตาน่ารักมาก แอบอวดน้องบางทิชชี่สีเหลืองนะคะ ใดๆเลยที่ประทับใจในน้องคนนี้ก็คือชอบวัสดุมากทุกคนมันจะมีความแบบหนังนิ่มๆมันๆนะคะ แล้วก็เห็นอย่างเงี้ยคือจุเยอะมาก นึกว่ามันจะจุไม่เยอะใช่ไหมทุกคน จุเยอะมากนะคะ แล้วก็ซิปคือลื่นมาก อันนี้คือเป็นเป๋าที่แบบชอบแล้วก็ทับใจ ทับใจน้องเลยนะคะ มีซิปสองฝั่งแบบนี้ ที่สำคัญสะพายขึ้นไหล่อะแม้ว่าจะปรับสายไม่ได้นะอันเนี้ย แต่ว่าความยาวพอดีนะ ไอสูงร้อย ร้อยห้าสิบสองนะคะ ก็ไม่รู้สึกว่าแบบมันยาวเกินค่ะ แล้วก็สะพายเนี่ยก็ไม่มีปัญหาแบบว่าตกนะ โอเคเลย อันนี้ในราคาที่จ่ายไปประทับใจสิบ สิบไปเลยค่ะ ไปที่สอง รีวิว mossdoom นะคะ รุ่นนี้เลยทุกคนก็รูปทรงอ่ะที่สนใจเพราะว่ามันแอบคล้ายๆ stand oils นะ แต่ว่าสีนี้ก็คือเป็นสีน้ำตาลที่ไอยังไม่เคยมีนะคะ น้ำตาลมอคค่าแบบน้ำตาลกาแฟ และนี่รูปทรงใดๆก็คือมินิมอลถูกใจใช้ง่าย มีความเกาหลียิ่งห้อยตุ๊กตาแล้วคือถูกต้องแล้วที่สำคัญถูกมาก อ๋อราคาเต็มพวกช่วงที่ไม่มีโค้ดใดๆจะประมาณสามร้อยนะคะแต่อันนี้ได้มาแบบสองร้อยห้าสิบอะไรเงี้ย และเป็นสีที่แบบแย่งชิงกันสุดๆ คือต้องตั้งไว้เลยว่าแบบอ่ะน้องเติมสต็อกปุ๊บฉันกดค่ะ แล้วก็นี่ detail ต่างๆนะคะ หนังเอยอะไรคือเป็นหนังแบบ เป็นหนังแบบเงาเงามีลายนิดหน่อยทุกคน อ่าแล้วก็ซิปนะคะ ก็จะเป็นซิปอย่างนี้ข้างใน จุของได้เยอะมากทุกคนมีช่องข้างในสอง ช่องซิปหนึ่งจะเห็นว่าเป็นสายโยนเนี่ยก็สามารถอันนี้ work แน่นอนนะคะ เพราะเราก็เป็นสายโยนเหมือนกันไม่จัดระเบียบโยนโยนเข้าไปค่ะ จุเยอะนะแต่ถ้าจะให้หักคะแนนนะไอ้ว่าเหมือนสายสะพายแล้วแอบแข็งนิดนึง แอบเจ็บไหล่นิดนึงนะคะ แล้วก็อีกอย่างถ้าเกิดได้ซิปเป็นสองฝั่งเหมือน stand oils จะดีมาก อันนี้เป็นฝั่งเดียวอะแล้วเราแบบขี้ลืมอะแล้วก็พอสะพายไปแล้วก็แบบต้องหาว่าซิปอยู่ตรงไหนวะ อะไรอย่างเงี้ยทุกคน ก็จะมีความแบบต้องเอาออกมาแล้วก็หาซิปนิดหนึ่ง ถ้าเป็นซิปสองฝั่งเหมือน stand oils จะดีมาก เป็นกระเป๋าที่ช่วงนี้ใช้อยู่ everyday เพราะว่าน้องขึ้นไหล่แล้วน่ารักมาก แล้วก็ดูเกินราคา ดูแบบห้าร้อยบวกทุกคน แต่ว่าอันนี้คือแค่แบบสองร้อยนะคะ ใบที่สามนะคะ กระเป๋าสีแดงมินิมอลใบนี้ก็คือได้จากบ้านส้มทุกคน คือสาเหตุคือช่วงนั้นอยากได้กระเป๋าสีแดงแบบ feel stand oils แต่ว่าตังหมดงบหมดนะคะ ก็ไปไถๆเจออันนี้มา คิดว่าแบบมันน่ารักแล้ววัสดุอะ เออวัสดุมันแบบดูเป็น feel คล้ายๆ แต่ว่ามันจะไม่ได้มีความนุ่มเท่านะคะ และรูปทรงน้องอันนี้คือไอชอบเพราะว่าแบบมันคล้ายๆแบบนักเรียนญี่ปุ่นนะทุกคน เนี่ย ห้อยแล้วก็คือน่ารักดี แล้วก็ขนาดแบบไซส์ M นะจุ จุของได้เยอะนะคะ อันนี้ นี่คืออันนี้คือความจุเป็นขนาดที่กำลังดีนะคะ จุได้เยอะมากๆ คือช่องด้านหน้าไม่มีอะไรนะคะ เน้นแบบโยนโยนไปแล้วก็มีช่องซิปให้หนึ่งอันนะ โดยส่วนตัว ชอบหน้าตาชอบวัสดุชอบวายน้องในราคาสองร้อยกว่าบาทคิดว่าคุ้มมากๆ แต่ว่าถ้าให้ให้หักคะแนนอยู่เรื่องหนึ่งคือรู้สึกว่าเขาว่าเย็บสายสองฝั่งไม่เท่ากันทุกคน เหมือนสายฝั่งหนึ่งมันจะ ยาวกว่านิดนึงหรืออะไรสักอย่าง แล้วพอเหมือนพอพอห้อยแล้วเหมือนเนี้ยมันมันจะมีความแบบไม่ balance นะมันแบบเอียงเอียงนิดนึงนะคะ มันก็ทำให้เหมือนสายชอบตก แต่ว่าถ้าใส่ของหนักอ่ะมันก็แอบช่วยถ่วงดุลได้อยู่นะ แล้วก็นี่ อันนี้เป็นเอ่ออันที่ไอซ์ซื้อมาห้อยเองเพิ่มความเป็นนักเรียนญี่ปุ่น น่ารักมากนะคะ ก็ก็จะมีตรงขอบขอบนะที่เขาไม่ได้ลงยามันก็จะเป็นอย่างเงี้ยนิดนึงแต่ดูไกลๆก็ไม่ได้อะไรนะ ราคาคือถูกไง ก็ก็เลยสามารถมองข้ามเรื่องสายไม่เท่ากันได้ อ่ะถ้าใครมองหากระเป๋าแบบสไตล์นักเรียนญี่ปุ่นสีแดงน่ารักน่ารักก็ตามได้เลยรีวิว David jones นะคะ เป็นรุ่นนี้เป็นกระเป๋าที่ให้รีวิวบ่อยเหมือนกันพายชอบดีไซน์เขามากๆ มันมีความแบบมินิมอลแล้วก็ timeless นะคะ แล้วก็แบบช่องเยอะวัสดุดีการตัดเย็บดีเกินราคามากๆ มันเนียบมากทุกคนถ้าเทียบกับ อันสองร้อยที่รีวิวไปก่อนหน้านี้อ่ะ อันนี้มันเนียบมากมันเก็บงานแบบดีทุกอัน ในราคาที่แบบอึ้ง อันนี้น่าจะห้าร้อยกว่าบาทนะทุกคน ในงานแบบนี้เห็นงานไทยยี่ห้อไทยบางแบรนด์ก็ขายหลักพัน ได้เลยนะคะ ที่สำคัญที่ชอบอีกอย่างคืออันนี้สะพายได้สองแบบเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบขึ้นไหล่ใช่ปะ แล้วเขาก็จะมี สายแถมนะคะ เป็นให้เป็นแบบ body cross ได้ อ่าเนี่ยทุกคนสายแถมก็ จะมีความมีความยากนิดนึงในการต่อ แต่ก็ไม่ยากเกินไป ก็ดีตรงที่เหมือนแบบเราปรับตามความสูงต่ำสูงต่ำปรับตามความเตี้ยของเราได้ซึ่งไงก็เตี้ยก็ปรับให้มันสุดไปเลย ก็เป็นอีก feel หนึ่ง แต่ส่วนตัวไอชอบแบบสั้นมากกว่า ไอว่ามันเข้ากับหน้าตาของน้องค่ะ อันนี้พอเป็นแบบ bodycon แล้วดูเชยขึ้นมาเลยเพราะอะไรไม่รู้ ทุกคนแต่ว่าสีคือเป็นน้ำตาล น้ำตาลทูบนะคะ ไม่ใช่น้ำตาลแบบโกโก้ซึ่งไอว่ามันดูแบบ ดูเบาค่ะ ดูแต่งตัวง่ายถูกต้อง แต่ว่าจะมีติดนิดนึงคิดว่าไม่เหมาะกับคนที่เป็นสายแบก เพราะว่าไอเป็นคนสายแบกเหมือนกัน อันนี้ก็คือจะเลือกมาวันที่ไม่ต้องไปทำภารกิจเยอะแยะอะไรอะแบบไปแป๊บๆแล้วกลับ ใส่กระเป๋าตังค์ใส่มือถือที่ชาร์จแบตสเปรย์ลิปนิดหน่อยแค่นี้ได้นะคะ แต่วันไหนถ้าจะไปอะไรเยอะก็จะไม่ใช้อันนี้นะคะ อ่ะ อันนี้ก็เชียร์มากๆเลย ห้าร้อย กว่าบาท ถ้าได้โค้ดก็เหลือแบบ สี่ร้อย กว่าบาทนะคะ ที่สำคัญสีเยอะมาก ทุกคนแอบเชียร์สีขาวอีกอันหนึ่งไอ้ว่าสวยมาก อันนี้นะคะนิยามคือดีเกินราคาค่ะทุกคน I love David jones มาต่อกันที่รีวิว peppershimmer รุ่น Brooklyn นะคะ ก็ที่ตามเลยเพราะว่ามันเป็นสีชมพูที่พาสเทลอ่ะ มันเป็นสีชมพูที่น่ารักที่ถูกต้องไม่แจ๋นเกินไม่อะไรเกิน และที่ทำให้ซื้อเลยก็คือนี่ มีกระเป๋าลายหัวใจทุกคน พอมีกระเป๋าลายหัวใจปุ๊บ มันคือถูกต้อง มันคือต้อง F นะคะ แล้วก็นี่ใส่เหรียญ ก็คือมันจะแบบเปิดได้แบนอย่างนี้เลย จะใส่อะไรก็ได้ นี่ก็คือใส่เหรียญไว้ อ่า ส่วนข้างในนะคะ ก็จะเป็นแม่เหล็กเปิดปิดนะ แล้วก็มีช่อง เสียบบัตรอีกหนึ่งช่องนะคะ แต่ว่าอันนี้ถ้าจะให้หักคะแนนนิดนึง ไอรู้สึกว่ามันไม่มีซิปก็จริง แต่ว่าด้วยความที่เขามี รูตรงนี้ทำให้เหมือนแอบหยิบของแล้วมันติดติดนิดนึงอะ หนึ่ง ถ้าเป็นซิปไปเลยหรือว่า เป็นแบบไม่มีรูกั้นตรงนี้ก็น่าจะ work มากๆ อ้ออีกอย่างนะคะ อันนี้สายปรับไม่ได้นะทุกคนเป็นสาย fix เลยแต่อายะสูง ร้อยห้าสิบสอง ก็คิดว่าสะพายไหล่แล้วโอเคเลย แล้วก็ไม่ร่วงนะ ก็ถือว่าผ่านนะคะทุกคนนะคะ อันนี้ราคา พันเกือบ สองพัน นะ อันนี้ราคาเกือบ สองพัน แต่ว่าก็ประทับใจในคุณภาพใดๆ คือสมราคาเป็นแบรนด์ไทยด้วยนะคะ ก็เป็นอีกแบรนด์ที่เชียร์ แต่ว่าขอแจ้งข่าวร้ายนิดนึงว่าสีชมพูนี้ไม่มีแล้ว ตอนนี้คือเป็นสีชมพูแบบนมเย็นให้ไปสองนะคะ ก็จะมีสองชมพู จะเป็นชมพูโทนอื่น เพราะฉะนั้นก็ลองไปดูกันได้ เพราะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นกลายเป็นรุ่นขายดีของเขาเลยนะคะ แล้วก็มีสีเยอะมาก ถ้าไม่ใช่สีนี้ก็เชียร์สีเงินทุกคนจะได้ feel วาย ทู เค สุดๆ อันนี้ก็คือแบบ วาย ทู เค แบบนี้ วาย ทู เค แบบน่ารักนะคะทุกคน อันนี้นะคะ peppershimmer แบรนด์ไทย ที่ดังอีกแบรนด์นึงค่ะ อันนี้คือสวยคุ้มดีไซน์เลิศครบราคา นี่แล้วมาถึงน้องเงินคนนี้บ้าง ช่วงปีที่ผ่านมากระเป๋าสีเงินฮิตมากถูกไหมทุกคน อ่ะ อันนี้ก็เป็นใบที่สองที่ไอ้มีของ madame Peony นะคะ แบรนด์นี้ก็คือเป็นแบรนด์ไทยที่คุณภาพดีสมราคาไม่แพงเกินไม่ถึง สองพัน นะคะ แบบพันสามอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามีโค้ดก็แบบอยู่พันเดียวก็ได้แล้ว แล้วคุณภาพก็แน่นอนว่าที่ซื้อมาใบที่สองแล้วก็เพราะว่าชอบในคุณภาพมากๆทุกคนการตัดเย็บเอยความเนียบสีสันวัสดุใดๆก็คือ love มากๆ อันนี้ก็จะเป็นสีเงินที่มีความเท่อะเพราะว่าแบบมันมีหมุดมีแบบเป็นหมุดเป็น detail โซ่แบบนี้นะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วน้องเป็นหลอก น้องจะเป็นแม่เหล็กนะคะ มีสายก็ปรับได้ ปรับได้จนถึงเป็น crossbody เลยก็ได้นะ แต่ว่าสะพายขึ้นไหล่อย่างเงี้ยสวยกว่านะคะ แล้วก็ออกความกว้างค่อนข้างกว้างเลย เพราะฉะนั้นก็ไม่ตกไหล่ ดูในรูปแบบแอบไม่แน่ใจว่าเฮ้ยมันจะมันดูเล็กๆกันทุกคน แต่ว่าพอได้เห็นของจริงเราคิดว่าเออขนาดกำลังดีเลยนะ พอดีมือ อ่า แล้วเปิดข้างในนะคะ ก็หยิบของได้เลยสะดวกกว้างโล่ง ควานหา ได้มีซิป มีช่องเสียบหนึ่งช่องซิปหนึ่งนะคะ บุผ้าผ้าใบแบบหนา อย่างดีสมราคา ใบนี้นะคะสรุปแล้วชอบเต็มสิบไม่หักเลยทั้งดีไซน์คุณภาพ การใช้งานง่าย ใดๆสายปรับระดับได้เออคือครบทุกฟังก์ชัน อ่า สีเนี้ย เอ้ย รุ่นเนี้ยก็มีสีเยอะอยู่ ถ้าเกิดให้เชียร์ไม่ใช่สีเงินนะทุกคน แอบเชียร์สีเดนิม สียีนนะคะ และมาถึงใบสุดท้ายทุกคนอาจจะดูเป็นกระเป๋าที่ไม่ค่อยพกแต่ว่าว่าไปมันคือกระเป๋าที่ไอใช้บ่อยมากนะ เพราะว่าช่วงนี้คือแบบไปนอนนั่นไปนอนนี่สลับไปมานะคะ เป็นกระเป๋าเดินทางของ bagsmart ที่ขายดีมากๆใน ตอกตอกนะคะ ที่ไอชอบเลยคือสีและดีไซน์ของเขามินิมอล มันเป็นกระเป๋าเดินทางที่พอมันใหญ่ก็จริงอะแต่พอสะพายแล้วดูไม่ได้เทอะทะ ดูไม่ได้ทำให้เราดูแบบว่า ดูแก่ดูเชยทุกคนเป็นกระเป๋าเดินทางที่สามารถใช้ในชีวิตประจำวันก็ยังได้เออเนี่ยก็คือเดินไปทำงานไปออฟฟิศไปยิมอย่างเงี้ยมันสามารถใช้ได้แบบดู ดูไม่เหมือนแบกบ้านอะเออเป็นกระเป๋าแบกบ้านที่ดูไม่แบกบ้านนะคะ และอีกอย่างเลยที่ชอบคือวัสดุค่ะเป็นผ้าไนลอนกันน้ำนะคะ ก็จะไม่กันตรงซิป อันนี้บอกความตรงว่าถ้าโดนลงเข้าไปตรงนี้ก็จะซึมแต่ว่าผ้าคือ ถ้าน้ำหกหรืออะไรเงี้ยนี่นิดหน่อยๆคือเสื้อผ้า safe แน่นอนนะไม่ต้องกังวลเฮ้ยเป็นกระเป๋าผ้าทั้งใบจะน่านี่นู่นหรือเปล่า ถ้าวิ่งวิ่งตากฝนแวบๆรับรองว่าของคุณปลอดภัยและที่สำคัญ จุมาก สามารถเหมาะกับเดินทาง สองสาม วัน ได้เลยแล้วก็ช่องเยอะ ข้างๆมีสองช่องนะคะ ไว้ใส่แบบพวกกระบอกน้ำ ข้างหน้านี่ซิปคือแบบรูดปื๊ดปื๊ดปื๊ดมีสองอัน แล้วคือล้วงได้ลึกมากนี่ ลึกมาก ข้างในก็ชอบที่เขามีช่องสำหรับเอ่อแบ่งเป็นสัดส่วนอะเป็นช่องพลาสติก สำหรับใส่ของอาบน้ำหรืออะไรที่อาจจะเปียก ก็จะเป็นช่อง ช่องแบบนี้นะคะ เหมาะสำหรับไปยิมมากๆ แยกได้เลย แล้วก็มีช่องยางยืดใดๆ ไว้เสียบแบกของ แต่ว่ามีหักคะแนนนิดนึงถ้าใส่ของแบบเต็มแม็กของน้องเลยแบบจุเต็มร้อยอะตรง รอยต่อรอยเย็บระหว่างตรงเนี้ยทุกคน มันจะมีความ ดึงรั้งแล้วเห็นเชือก ทีเนี้ยพอไอใส่ของหนักอะไอก็จะแอบเสียวว่าไม่ไม่กล้าใช้สาย อันนี้มากนะกลัวมันจะขาด ก็จะเปลี่ยนมาใช้สายสะพายแบบนี้แทนนะ ก็รู้สึกว่าเออแข็งแรงมากกว่า ก็อันนี้แนะนำเลยนะคะ ใครเป็นแบบสายไปยิมสายเดินทางบ่อยๆ แล้วก็มองหากระเป๋าที่แบบดีไซน์น่ารักวัสดุดีๆ อันนี้ผ่านเลยนะคะ แต่ว่าราคาจะแรงนิดนึงทุกคน อันนี้ เท่าไหร่อะเกือบพัน แต่รับรองเลยว่าคุ้มทุกคน เพราะว่าถ้าทุกคนเห็นกระเป๋าหลักแบบถูกๆมากๆ สองร้อยสามร้อย มันไม่น่ารักแบบนี้ไงทุกคน เออ จะเป็นแบบผ้ามันๆ เพราะฉันก็มีไอ้กระเป๋าแบบนั้นที่มันแบบพับได้ถูกๆอะมันจะเป็น มันจะมาแบกอย่างเงี้ยแล้วมันไม่สวยไง แต่อันนี้ก็คือออกหน้าออกตาได้ ถ่ายรูปได้ ไม่เขินลงอินสตาแกรมได้ ชิคๆ เป็นสาว healthy ถ่ายกับกระเป๋านี่ อะไรแบบนี้ ได้ ก็คือเชียร์ ถึงแม้ว่าจะแพงนิดนึงก็รอเก็บโค้ดเอานะคะทุกคน แล้วก็มีหลายดีไซน์ด้วย ถ้าไม่ใช่สีนี้เชียร์สี camel สวยมาก เรียบร้อยนะคะ รีวิวกระเป๋าเจ็ดใบ แบรนด์ฮิต TikTok IG แอปส้มใดๆนะคะ ก็ถ้าใครสนใจไปไหนด้วยกดได้เลยทุกคน ไอจะทิ้งไว้ให้นะคะ ทุกอันเลย แล้วก็รวมถึงพวกน้องห้อยๆแบบนี้ด้วยมาเพิ่มความน่ารักของกระเป๋านะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ไอได้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ เมื่อมีตังค์แล้วก็เมื่อซื้อกระเป๋าเพิ่มนะคะทุกคน แต่ว่าแค่นี้ก็คิดว่าน่าจะใช้ได้อีกยาวๆค่ะ เย้ บ๊ายบาย